มาครับ มาครับ ใครลงทะเบียนเฟสสองไม่ทันนะฮะ เตรียมรอลงเฟสสามเลยนะฮะ คนละครึ่งเฟสสามมีลุ้น ใครลงทะเบียนไม่ทันโปรดติดตามนะครับ มีแน่ มีแน่ ประชาชนแห่ลงทะเบียนนะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ขออภัย คนละครึ่ง อ่า รอบเก็บตกเต็มอย่างรวดเร็วนะฮะ คลังนะฮะ รัฐขอประเมิน หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนเคาะนะฮะ ก่อนเคาะที่จะเปิดเฟสสามนี้นะฮะ ด้านเอกชน เอ่อ หนุนเต็มที่นะครับ พร้อมแนะให้สิทธิทั้งรายเก่าและรายใหม่นะครับ ใครพลาดหรือใครไม่ได้นะ ใครลงไม่ทัน เพราะว่า เก้า นาทีครับ สิทธิ์เต็มเลย โอ้โห เช้านี้นะครับ หกโมงอ่ะ หกโมงเช้า หลังจากที่รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ คนละครึ่ง รอบเก็บตก หนึ่งจุดสามสี่ ล้านสิทธิ์อะ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้า วันนี้นะ วันที่ ยี่สิบ มกราคม ซึ่งหลังจากกดปุ่มสตาร์ทให้ลงทะเบียนแค่ไม่กี่นาทีนะครับ ก็พบว่าประชาชนมาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์คนละครึ่งรอบเก็บตกเต็มแล้วนะฮะ ก็แย่งกันนั่นแหละนะฮะ โควิดลง ผล ผลจากการตอบรับในครั้งนี้ส่งผลให้ทางกระทรวงการคลังกำลังประเมินว่าจะมีคนละครึ่งเฟสสามหรือไม่นะฮะ ซึ่งนายอาคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าขอเวลาประเมินผลอีก หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อติดตามประสิทธิภาพการใช้จ่ายของประชาชนในโครงการระยะที่ หนึ่งถึงสอง ก่อนนะฮะ ถ้าผลออกมาดีก็อาจจะพิจารณาทำโครงการในระยะที่สามนะฮะ ผมว่าเดือนเดียวพอแล้วฮะ ระยะที่สาม โอเค ด้านนายอนุชาโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าปลายเดือนมกราคมนี้จะมีการประเมินสถานการณ์ หากดีขึ้นก็จะมีมาตรการอื่นๆเพิ่มเข้ามาเพื่อให้เศรษฐกิจได้รับการฟื้นฟู เช่น กระทรวงการคลังอาจจะทำโครงการคนละครึ่ง เฟสที่สามรวมไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทย หรือไอ้ ธปท.ได้หารือกับหน่วยงานต่างๆเพื่อให้มีซอฟท์โลนระยะยาวและการค้ำประกันเงินกู้อื่นๆ โดยขณะนี้รัฐบาลกำลังเตรียมออกมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจและได้มอบให้ กระทรวงการคลังและสำนักงาน สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือ สสช.ดูแลเศรษฐกิจ ประเทศไทยให้สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นได้นะฮะ เอาตัวเองให้รอดกันครับตอนนี้ฮะ คนในประเทศฮะ อย่าเพิ่งไปแข่งกับคนอื่นฮะ ก็ ช่วงนี้ก็ การบินไทย ก็มีปัญหาละ หลายๆที่นะฮะ โรงแรมหลายที่ก็ ไม่ไหว เริ่มจะปิดตัวลงอีกแล้ว รัฐบาลอาจจะต้อง ตรวจประวัติทางการเงินเพื่อให้ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามมีจำนวนที่ไม่มากจนเกินความจำเป็นและให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดระลอกใหม่นี้ได้รับความช่วยเหลืออย่างแท้จริง อีกทั้งยังเป็นการคัดกรองผู้ที่แอบแฝงที่ไม่ได้เดือดร้อนทางการเงินออกไปหรืออาจจะหาวิธีการ จำกัดว่าควรจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะซึ่งโครงการเฟสสามนะสำหรับผมแล้วคิดว่ามีแน่ฮะ แต่ว่า มันติดโครงการของ เอ่อ เยียวยารอบสองอยู่นะฮะแล้ว ผมดูดูแล้วเนี่ยดูส่งแล้วเนี่ยนะ เงินสดก็ไม่แจกนะครับแต่กลายเป็นเอาเงินเข้าไป เป็น wallet นะประมาณนั้นหรืออิเล็กทรอนิกส์ แกบังคับให้ประชาชนใช้จ่ายเพื่อจะหมุน นะฮะถึงรากหญ้าหรือหมุนรอบนะโอ้ค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ แทนที่จะได้ ลดความเดือดร้อน เงินไม่พอเงินไม่มี ดันมีเงินถุงเงินถังให้ซื้อกิน งั้นเอาไงอะ คงได้วิธีอยู่วิธีหนึ่งแล้วครับ ซื้อมานะไปเบิกมาไม่ได้ซื้อดิเงินมันอยู่ในบัตรอยู่แล้วนะครับ สำหรับบัตรคนจนอะนะ คนจนก็อยากได้เงินสดนี่แหละก็คงต้องไปซื้อมาแล้วเอามาขายครับนะฮะหรือไม่งั้นก็ต้อง เอ่อ คงจำเป็นนะจะต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันแล้วล่ะนะเอาสินค้าที่ได้มาคงต้อง เอามาแปรรูปนะครับ เอามาทำ เอ่อเป็น ขนมเป็นอาหารขายนะ ทำอาหารขาย ถ้าซื้อแป้งซื้ออะไรมาก็คงต้องทำเป็นขนมนะครับ หรือซื้อวุ้นซื้ออะไรมาทำนะ ก็ต้อง ได้เอามา อ่า หาบเล่ขายกันดู หรือไม่งั้นก็ ขายแบบ หาบนะฮะ หรือตั้งบูธนะ ตั้งบูธนะ ตั้งหน้าร้านเล็กๆ หน้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วคนที่ ได้เงินเป็นในกระเป๋าตังค์ล่ะนะ เงินอยู่ในกระเป๋าตังค์ก็ใช้ อ๋อ เงินอยู่ในกระเป๋าตังค์เหรอ อดใช้จ่าย ที่จะเป็นเงินสดเพื่อเอามาใช้เป็น แบบผ่อนชำระใช่ไหม ค่างวดต่างๆบ้างนะครับ อืม เอาเป็นว่าสงสัยคงต้องพึ่งอาหารกลางวันอาหารเช้าอาหารเย็นนะ โดยการ หวังแวะ ที่ร้าน ที่มี มีป้าย มี คิว อาร์ Code มีโครงการคนละครึ่งนี่แหละนะ ก็ไปกินที่นั่นแหละเกือบทุกวันแหละนะ งานนี้ หรือไปจับจ่ายใช้สอยนะ เออ เพื่อลด อ่า ภาระการใช้จ่ายไป เออ ก็คงประมาณนั้น พอประหยัดตรงจุดนั้นได้แล้วเนี่ย เงินในกระเป๋าตังค์ก็คงต้องรวบรวมเพื่อจะเอามาเป็นเงินสดนะครับ นะ เพราะว่า เออ มันไม่เหมือนบัตรประชารัฐที่ไปเบิกสินค้าออกมาแล้วเอามาขายต่อได้ไง ครับ ก็ฐานเศรษฐกิจเขียนเจมคอมอ่านนะฮะ ผิดหวังกับ โครงการ เยียวยารอบสองจริงๆเลยนะครับ